เฮ้ย มึงใคร แล้วถามว่าทำไมผมถึงแต่งตัวหรูอย่างนี้เหรอครับ อันนี้คือชุดราชการนะครับ คือพูดตรงๆเลยคือ <coughs> กูใส่ชุดนอนอยู่ <laughs> ก็นะครับผมก็ เราเนี่ยได้รับภารกิจเนี่ย ผมเนี่ย เดี๋ยวเข้าโลกัน <coughs> ผมเนี่ย คือข้าราชการ ตอนนี้นะผมได้รับภารกิจให้มา ช่วยลูกสาวพับตันนะครับ ซึ่งตอนนี้ครอบครัวเนี่ยหายสาบสูญไป ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก ซึ่งผมนั้นต้องมาสำรวจ เกาะร้างแปลกๆที่รัฐบาลส่งมาให้สำรวจ เพื่อมาหยุดยั้งแผนการชั่วของคนบางคน ซึ่ง ผมนั้นได้ตามหาครอบครัวพัฟตัน และตอนนี้ผมกำลังจะขึ้นเครื่องบิน ถ้าเกิดพร้อมคุณพร้อมแล้ว ไป Let's go รอนานเหลือเกิน โอเค นี่ครับผม พับครอปนะครับผม ถ้าถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เอ่อพัฟตันเนี่ยมันเป็นเหมือนเหมือนนี่นะ เหมือนเป็นแบบบริษัทใหญ่เลยนะ เป็นครอบครัวใหญ่พูดง่ายๆคือนักธุรกิจระดับรายใหญ่ครับ โอเค ตอนนี้เรามา ถึงทะเลกันแล้ว โหเป็นเกาะที่สวยงาม ผมปรับภาพ low นะครับ low กันหมดเลยครับ ช่วยกันกด sub แล้วก็ช่วยกันดูคลิปหน่อย เพราะว่าพูดตรงๆเลยว่าถ้าคุณช่วยเนี่ย subscribe เยอะแล้วคนดูเยอะเนี่ย ผมสามารถเปิดโฆษณาได้นะผมมีตังค์เนี่ยผมจะซื้อคอมใหม่ แล้วผมจะมาเล่นเกมใหม่ เกมใหม่ออกนะผมเล่นให้ดูเลยถ้าเกมที่ผมอยากเล่นยกเว้นเกมผี เกมผีคือนานๆทีเล่น ห้าร้อยก่อนลงพื้น เอ่อ you get notified to any young อะไร เช็คคนที่มีชีวิตอยู่ในเกาะนี้ใช่ไหมผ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 มขออภัยนะครับถ้าแปลผิดผมแปลไม่ทันเมื่อเมื่อแต่แบบเมื่อแต่คุยกับผู้ชมอยู่ อืม อืม เอ็ดเวิร์ดพัฟตัน กดดีนะครับ โอ้โห บาบาร่า บาบาร่าพัฟตัน แล้วก็เวอร์จิเนีย เวอร์จิเนียพัฟตัน week missing หายไปแล้ว สามสิบเอ็ด สัปดาห์ หายโอสามสิบเอ็ด สัปดาห์หมดเลย อันนี้อายุ หกสิบสาม หกสิบ ร้อยหกสิบเซนติเมตร ร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร oh my god bro eye color สีตา น้ำหนัก ว้าว โอเคช่างมันเถอะ โอเค ซิด map โอเคครับผม อันนี้คือ map เราปิดเลย ฉันไม่สนใจแล้ว ฉันมาทำภารกิจแล้ว Fight Demon อย่างนั้นเหรอ แต่ ไม่มีหรอกพูดเป็นงั้นแหละ ใครจะลงทุนสัก เฮ้ย จู่โจมไหม ใครจู่โจมไหมมันเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยเพื่อน อ่ะ ต้องไงต่อ แหมอ๋อเราอ๋อเราโดนเชือกฮออ๋อเชือกฮอมันเกี่ยวไว้ครับ เฮ้ย ช่วยหน่อยพี่เฮ้ยเอ้า โอ้โหมึงฝึกทหารมาตั้งนานมึงไม่ฝึกลงเครื่องบินแบบนี้เหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยประตูหักโอ้โหประตูเอา เอา เฮ้ยอย่าบอกนะมึงตายเลยอ่ะมึงเวอร์แล้วเอ้ย โอเคอันนี้ไม่น่าเหลือเลย เฮ้ย หวังว่าเครื่องเฮลิคอปเตอร์มันจะไม่ตกมาเหมือนไอ้นิกกี้นะแม่งโคตรซวยเลยมึงตกลงไปตรงพื้นก็เจ็บแล้วประตูก็แทกหัวตายห่าเลยเฮ้ยใครอ่ะโอ้ เฮ้ยตอนนี้เนี่ยมีใครเอ้ยตอนเนี้ยใครเป็นคนเชิญมึงมาวะ หลับแล้วหลับอีกนะฮะเขาเหมือนไอ้ไอ้ตัวนี้มันถามว่าเฮ้ย นิกตอนเนี้ยใครเป็นคนเชิญมึงมาวะ แบบเหมือนแบบเชิญอะอารมณ์เหมือนแบบใครให้มึงมาอารมณ์เหมือนกันนะน่าจะอย่างนั้น โอเคตอนนี้เราเริ่มมาครับเรามี Open Emergency Only นะไว้เปิดเฉพาะ Emergency นะ Emergency นี่ถ้าจำไม่ผิดจะแปลว่าเอ้า พี่โอเคไหมโดนทับหัวหัวแบนเลย โอเคแบบ สุดเดือดทหาร เฮ้ยโหแป๊บนึงเราตกเครื่องบินใช่ไหมเราเราสะบักสะบอมเราต้องถอดชุดป่ะ ไม่หรอกจริงๆเขาอ้างร้อน แหม่ ทำ โอ้ย แม่งลงทุนเลย
หลังจากนั้นนะครับเราก็เจอถ้ำนะครับผมแล้วเราอ่ะก็ไปเจอหลุมข้างในถ้ำอีกทีนึงนะครับผมตอนแรกผมก็นึกว่ามันต้องไปสู้เว้ยแต่พอผมลงไปอ่ะมันเป็นเหมือนเป็นที่เอ่อเขียนข้อมูลไว้เฉยๆนะครับผม
ใช่ปะวะ โอเคผ้าโอเคหานป่องอ๋อมีมีแค่นี้นะเป็นเหมือนแผนที่เฉย โอเค ไม่น่ามีอะไรนะ ไม่น่ามีอะไรนะครับปะเราไปต่อเลยผมว่าเราต้องไปฟาร์มของไว้เราผมอยากได้ธนูแล้วนะอยากอยากได้ธนูก่อน คือตอนนี้อยากจะมีของเกือบทุกอย่างนะครับเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆแล้วกันสำรวจ เอ้ยไม่ใช่อันนี้มันหอกไงไม่ได้ทำหอกเอ้ยใช่ดิอันนี้เป็นธนูผมจำได้ เออนี่เรียบร้อย อ๋อไม่ใช่ไม่ได้ถือมีดลืมลืมกดที่ขวาโอเคแล้วก็กดไม้ เป็นธนูไหมผมจำไม่ได้ว่ะใช่ไหม เอาเป็นหอกเหรอ โอเคถือว่าโอเคถือว่าโอเคแล้วกัน ถือว่าเรามีอาวุธระยะไกลครับ ถือว่าโอเคเลย อืม
หลังจากนั้นนะครับผมเราก็มาเจอที่ quest quest แรกนะครับผมที่ quest มันมาให้หาคนหาเพื่อนร่วมทีมสามคนครับ ซึ่งพอเราเจอเชือกเนี่ยเราก็ตัดทิ้งนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปเก็บ tag ของเขานะครับผมหลังจากเราเก็บ tag เนี่ย quest ก็จะสำเร็จหนึ่งอันนะครับผมก็หลังจากที่เราลงไปอีกอีกหน่อยนึงเนี่ยเราจะเจอเต็นท์ค่ายของที่เขาบาดเจ็บอยู่นะครับผมแล้วเราก็จะได้ขวานใหญ่มานั่นเองนะครับผม
แจ็คฮอกใครคือแจ็คฮอก มันอ่านว่าอะไรแจ็คแฮะมันอ่านว่าอะไรวะผมผม อ๋อใครคือแจ็คฮอต แจ็คฮอต What is he doing here เธอเอ่อมันมันเอ่อเขามาทำอะไรที่นี่ เอ่อพับตัน did have any friend นะพับตันเนี่ยมันไม่มีเพื่อนนะจากคลาร์กนะครับ
หลังจากนั้นนะครับเราก็เดินมาสักพักแล้วเราก็เจอรถกอล์ฟนั่นเองนะครับแล้วก็ใช้ skill ขับรถที่ผมขับมานะครับผมโดยใช้บางกะพีขับไปด้วยความเร็วแสงนะครับเพื่อไปหาจุดหมาย
โอ้ โอ้เวียนหัวโอ้เวียนหัวโอ้ โอ้ เอารถติด จะเริ่มเลย
หลังจากนั้นนะครับผมเราก็เดินใกล้มาถึงจุดหมายนะครับผมแล้วเราก็ต้องว่ายน้ำข้ามไปนะครับเพราะว่าเป้าหมายเนี่ยมันอยู่ตรงแพกลางแม่น้ำนั่นเองนะครับผมซึ่งมันน่ากลัวมากครับเพราะเกมเนี่ยผมเล่นมาแล้วเนี่ยฉลามแม่ง one shot ได้เลยนะครับผม
ผมว่าแม่งรอเซตหยอดสู่ต่อเราแน่เลยวะ หรือว่าตอนแรกมันไม่โหลดฉลามวะเออผมก็กลัวว่ะเวลาว่ายน้ำ เอาจริงนะผมเป็นโรคกลัวน้ำเว้ยแบบแม่งกลัวแม่งน่ากลัวคือคิดคิดภาพเว้ยคือเราอ่ะผมน่าทุกคน กลัวใช่ กลัวใช่ อีกนิดนึงอีกนิดนึงบักลามันจะถึงแล้วขอร้อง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  อย่าอย่าเร็วๆปิงไม่ดีโอ้ยกูเป็นกูกูวิ่งสุดปีแล้วเนี่ย รู้ครับตัวอะไรกัดอ่ะรู้เลยอ่ะไม่ต้องสืบเลยอ่ะโอเคเราเจอคนนึงแล้วครับ โอ้ my เพื่อนเราตายหมดเลยวะ อันนี้คือเชงไอคอนช่างมันเราเชงไม่สนอะไรนั้นนะเราอะโอเค อย่าเท่เลยต้องไป รอครับรอพี่หลามนะ ไปไหนวะมันไปยังวะผมว่า ผมไม่รู้อะแต่ว่าผมผมผมว่าผมจะเติมเลือดก่อน ผมไม่รู้อะแต่ผมจะเติมเลือดก่อนอะผมว่าเดี๋ยวเราต้องโดนแน่เว้ยผมว่า เฮ้ย อ้าวตาย อาฮ่าไอ้น้องห้าวโอ้ห้าวปืนห้าวเป้งมึงโดนกู เรียบร้อยครับรู้เรื่องเฮ้เฮ้โบยกลับบ้าน เอาไปกลับเลยเร็วกูขอร้อง ก่อนที่เรื่องมันตัวสปอนตัวใหม่มันจะมา ก่อนที่มันอย่าอย่าต่ำอย่างนี้สิลูกเออขึ้นขึ้น อย่ามองอย่าไปมองข้างล่างไอ้ห่าเออขึ้นข้างบนไว้ เกาะนี้มันแปลกจริงๆ ไปเควิน ไปไปเถอะ ไปเควิ
หลังจากนั้นนะครับเราก็เดินไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ แต่ว่าผมเดินไปเดินมาเนี่ยผมก็ว่าผมจะไปสร้างบ้านนะครับ ก็ผมตั้งใจว่าจะทำทำเลไว้ข้างทะเลนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ตรงนี้นั่นเอง เพราะว่าผมจะไปตั้งบ้านไว้ตรงใกล้กับเหมืองนะครับ ที่มันอยู่ใกล้กับทะเลนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะเป็นที่เราจะลงถ้ำใน part ต่อไปนั่นเองนะครับ ก็ <coughs> ก็ว่าจะไปเอานะ ก็เลยว่าจะตั้งฐานตรงนั้นเลยนะครับ ผมเป็นหลักปักฐานเลย เพราะเราจะได้ไปเอา machete ด้วยนะผม ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย กล้องเนี่ยกล้องผมอ่ะมันแบตหมดนะครับ ก็นั่นแหละคือผมอ่ะนึกว่าเปิดเอ่อปลั๊กไปแล้วแต่ลืมเปิดครับ ไอตัวถ่ายคลิปหน้าผมเนี่ย
ผมว่าน่าจะ
แบตหมด ก็เลยไม่ไม่ได้ถ่ายหน้าตัวเองไว้นะครับ
อุ้ย
ก็
อะไรวะ
เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังก็คือหลังจากที่เราทำบ้านไปเรื่อยๆนะครับ
เครื่องยนต์เก็บได้ไหมเนี่ยเครื่องยนต์เก็บไม่ได้นะครับ
ก็
น่าจะสำคัญในตอนเลทเกมหรือเปล่าผมไม่รู้ผมไม่ไม่ได้เอ้ยแต่
ผมก็ทำบ้านไปเรื่อยๆแหละผมก็หลังจากทำเสร็จ เราก็ไปเอามีดอิโต้ที่
พี่เป็นไงบ้างพี่
แคมป์นะครับผมก็
สุดท้ายพี่ก็ตายนะครับ
หลังจากที่เรามาถึงแคมป์เนี่ยเราก็จะเจอ Survival เหมือนเดิมนะครับ
ไม่เป็นไรพี่ชายเฮ้ยนก
ก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับซีรีส์นี้นะครับ ก็เจอกัน part หน้านั่นเองนะครับ ก็ถ้าเกิดชอบเนี่ยกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยพอใจเดี๋ยวผมจะมาทำ part เพิ่มนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยจริงๆเล่นไป สองสาม ชั่วโมงเลยนะ แต่ว่ามันได้แค่นี้จริงๆ ก็เจอกันครับ part หน้าครับหวังว่าทุกคนจะ enjoy ก็ see you see you today เจอปืนครับผมเนี่ยมาส่งพี่เอกแล้วหยอกหยอกรักนะครับ